เรามาดูในเรื่องของการตั้งค่า formula นะครับ ตั้งค่าพารามิเตอร์ของ formula แต่ละตัวนะครับ ในหนึ่ง ใน Workspace นะฮะ ก็คือพื้นที่ของชีตทั้งหมดนะฮะ ของชีตทั้งชีตนี้เราเรียกว่าเป็น Workspace นะครับ ในแต่ละชีตเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มสูตร เข้าไปในแต่ละชีตได้ แล้วแต่เรากำหนดเองนะครับ อาจจะเพิ่มเป็น สอง ตัว สาม ตัว สี่ ตัว ห้า ตัวก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าความสะดวกในการมองของเราเนี่ยเราจะมอง ได้สะดวกที่จำนวน กี่สูตรที่อยู่ในชีตนี้นะครับ หากเราเพิ่มจำนวน indicator หลายๆตัวก็จะทำให้เรามองได้ค่อนข้างยากนะครับ เช่น อย่างนี้ถ้าเราเพิ่มเข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เข้าไป ห้า สูตร การมองมันก็จะมองได้ค่อนข้างยากลำบากนะครับ ส่วนหากเรา มีแค่สอง สองสูตร การมองเราก็จะมองเห็นเส้นต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับ ในแต่ละสูตรนะฮะก็จะมีการตั้งค่าพารามิเตอร์ที่แตกต่างกันขึ้นกับว่า คนที่เขียนสูตรนั้นเขากำหนด ให้เราสามารถที่จะปรับตั้งค่าพารามิเตอร์เนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เช่นสูตรตัว Dragon นะฮะตัวนี้นี่เรา คนที่เขียนสูตรมาก็สามารถที่จะให้เราปรับตั้งสูตรได้ ค่อนข้างเยอะนะฮะได้หลายอย่าง ก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของของผู้สร้างนะของผู้สร้างสูตรนะครับ เช่นในสูตรนี้ นะครับเขา อาจจะให้เราตั้งสูตร ตั้งค่าในการเพิ่ม ค่า indicator ต่างๆเนี่ย ได้หลายอย่างนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเรื่องของ indicator แต่ละตัวกันแล้วกันนะครับ ส่วน indicator ของตัว เอ ดี เอ็กซ์ ในช่องข้างล่างนี้นะฮะเราลองคลิกขวาแล้วก็เลือกคำว่า parameter เราจะเห็นว่า สูตร เอ ดี เอ็กซ์ นี้นะฮะผู้สร้างเนี่ยเขาให้เราเลือกได้อยู่แค่ก็คือเป็นลักษณะของเส้นนะฮะว่าเส้นเป็นเส้นหนาเส้นบางนะครับ นะฮะ แล้ว ระยะเวลาของการอของ period ของ เอ ดี เอ็กซ์ ว่าที่เราจะนำมาใช้ในการคำนวณเนี่ย เราใช้กี่ period นะครับ หากเราปรับค่าเปลี่ยนไปลักษณะของเส้นก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ ส่วนอีกแท็บหนึ่งก็คือแท็บ X and Grid เนี่ยทุกๆสูตรทุกๆ formula นะฮะจะมีตัวแท็บ X and Grid เนี่ยเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ก็คือ จะก็จะประกบอยู่ด้วย สาม ส่วนนะฮะส่วนแรกก็คือ X ก็คือตัวแกนนะฮะ จุดที่จุดหนึ่งที่ผมอยากจะให้ดูก็คือว่าทุกครั้งที่เรามีการเพิ่ม indicator ตัวใหม่เข้ามาบนชีตนะครับ เราต้องมาเพิ่ม Show Data Axis ก็คือ ตัวที่ใช้บอกวันอบอกช่วงระหว่างของระหว่างแต่ละเดือนตัวนี้นะฮะ เปลี่ยนจาก no เป็น yes นะฮะก็จะเห็นว่าจะมี ตัวหนังสือที่ใช้บอก ในแต่ละเดือนเพิ่มขึ้นมานะฮะถ้าเราไม่เปิดมันก็จะมองไม่เห็นว่าเอ๊ะมันเป็นเดือนอะไรนะฮะ ส่วน ส่วนตัว wrap wrap title อันนี้นะฮะก็จะเป็นถ้าเราเปิดเป็น yes ไว้เนี่ย ก็จะช่วยให้เวลา indicator ตัวไหนที่มีข้อมูล ยาวๆนะฮะข้อมูลตัวเลขต่างๆเนี่ยที่มันยาวๆแล้วมันต้องไปขึ้นบรรทัดใหม่นะฮะเช่นขึ้นมีข้อมูลเป็นสองบรรทัด ถ้าหากเราไม่ ไม่ปไม่เปิด จาก no มาเป็น yes เนี่ยข้อมูลมันจะถูกตัดหายไปนะฮะมันจะไม่มีการมาขึ้นข้อมูลบรรทัดใหม่ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เราเพิ่ม indicator ตัวใหม่เข้ามาเนี่ยผมแนะนำว่า ให้เรา เข้ามาเปิด การโชว์ Data Axis กับตัว Wrap Title เนี่ยทุกครั้งนะครับสองอันนี้ต้องเพิ่มอยู่เสมอ นะฮะทุกๆอันนะครับ ครับ การเปิดหรือว่าการ set Indicator ก็การ set พารามิเตอร์ก็จะมีเท่านี้นะครับ